โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะ วิธีการสุ่มนะครับ เผื่อใครสุ่มไม่เป็นนะครับ เอาตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกัน ออกก่อน ออกก่อน นี่มาที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ไปที่ข่าวทั้งหมดนะครับ ที่มาใหม่นะ กำไรทุ่มๆนะครับ บอกให้นี่ ไปที่หน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันน่าจะได้หมุนฟรีกันคนละ กี่รอบไม่รู้ผมลืมผมหมุนไปหมดแล้ว ผมเติมไปหมดแล้ว ประมาณ 2-3 พัน ลืมอัดคลิปให้ดู เนี่ยแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมไปนะครับ นี่อันนี้มาจากการเติมนะครับ เติมไป 1,330 บาท จะได้ 130 สิทธิ์นะครับ คือผมกดไปแล้ว เนี่ยมันก็จะได้แต้มพวกนี้มาสะสมนะครับ นี่เราต้องกด spacebar ให้มันอยู่ภายในสีชมพูนี้นะครับ ผีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้คืนกี่บาทนะครับ เติมไป 1,330 นะครับ เดี๋ยวคำนวณให้ดูเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ได้กรงเล็บทอง ได้อันนี้ ถ้าได้ฟักทองเขียวๆเมื่อกี้คือเราจะได้นี่นะ ของดีนะครับ จะไปได้กล่องใหญ่นะครับ นี่ผมได้มาแล้ว2อันนะครับ มันจะไปได้กล่องใหญ่นะ นี่ได้อีกแล้วเห็นปะ เว็บจะหน่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนสุ่มกันเยอะมากนะครับ นี่ค้างไปแล้วล่าสุด ค้างก็รีใหม่ ค้างก็แค่รีใหม่ แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ ของรางวัลจะเด้งเข้าตัวเลยนะ ถ้าเราไปเปิดกล่องแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้ให้เสร็จก่อน ผีให้หมดก่อน ได้มา3 เฮ้ย โอ้ เกือบนะครับ ถ้ากดภายในนอกสีชมพูเนี่ย คือเราจะเฟลเลยนะครับ จะจับผีไม่ได้สักตัวเลยนะ มันจะมีมากสุดคือ5ตัวนะครับ ค้างอีกแล้ว เกมคุณภาพนะครับ ทำใจหน่อยนะ เกมคุณภาพนะครับ กด F5 รีมาใหม่ครับ ไป ผมก็จะสุ่มหมดคลิปนี้ยาวๆมั้งคุณดู เนี่ย แต้มสะสม 33 แล้ว อยากได้แต้มข้างล่าง แต้มข้างล่างแม่งของดีนะคนดูกล่องใหญ่นะ เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูเลยคำนวณว่าได้เท่าไหร่นะ กดอัดยังวะ กดแล้วดิ กดยังวะ กดแล้ว กล้องใหญ่ไป ไปงานไว งานไวนะครับ งานไว วันนี้อัดทางโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ได้ออกไปร้านนะครับ สตรีมอีกทีพรุ่งนี้นะครับ มีแนะนำเฉยๆนะ ของดีนะครับ เผื่อใครบางคนยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาโพสต์ทางหน้าเพจ บางคนไม่รู้นะครับ กำไรมาเป็นพันแล้วนี่ นี่ได้อันนี้ของดีนะ เดี๋ยวจะ อุ้ย 2 อันติด โหก็จะสุ่มหมด สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจับผีฮาโลวีนนะครับ เว็บน่าจะได้เอ้ย เซิร์ฟน่าจะได้เป็นล้านน่ะผมบอกให้กิจกรรมเนี่ยคนน่าจะเติมเป็นล้าน พี่อาร์มก็น่าจะเติม เป็นล้านแล้วมั้งคนเดียวอ่ะ เขายังไม่รู้ไงพี่อาร์ม คลิปนี้น่าจะลงก่อน เนี่ยอุ้ยได้อันนี้รัวๆ7กล่องแล้วดีนะถือว่าของดีนะครับคนดู เฮ้ย ปะเนี่ยโอ้โห อุ้ยไอ้เหี้ยลั่นเอ้ยดีนะชมพูอยู่ใกล้ๆเอ้าได้ของดีเฉยขนาดกดลั่น มันไม่เกี่ยวว่าที่จะต้องกดในเส้นสีขาวนะครับคนดูอุ้ย อ้าวกดพลาดอันนี้คืออันนี้ลองให้ดูเฉยๆนะว่ามันจะเฟลนะครับลองให้คนดูดูเฉยๆนะครับได้ของดีมาหลายอันแล้ว เห็นปะ เสียสละให้คนดูดู ต้องมีคนพลาดอย่างกูอ่ะกูบอกให้ไม่ใช่กูคนเดียวหรอก แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้พลาดนะครับ เนี่ยกดใกล้ๆเส้นกดตรงกลางเส้นสีขาวก็ได้ผี1ตัว2ตัวแม่งแล้วแต่ดวงว่ะ ดวงล้วนๆนะครับ หรือใครมีทริคอะไรดีๆก็บอกแชร์กันได้นะครับเนี่ยกดกลางขาวเลยเนี่ยเห็นปะ ได้2ผี2ตัว เนี่ยกลางเป๊ะเลยเนี่ยเอา1ตัวดูดิมันไม่เกี่ยวเว้ยอ่ะลองกดข้างนอกอ่ะไม่อยู่ตรงสีขาวนะ1ตัวเท่ากัน อ่ะ แต่อย่าไปกดนอกชมพูพอนะครับ สุ่มยาวๆอ่ะกว่าจะหมดสิทธิ์อ่ะ มันจะให้สิทธิ์ฟรีมาตอนเนี้ยอันนี้คือสิทธิ์ฟรีเราเริ่มมามันจะได้ประมาณอันเนี้ย17แต้มเรายังเปิดกล่องไม่ได้แม่งบังคับให้เติม GM แม่งฉลาดมันให้หมุนฟรีทุก ID นะครับ แต่แต้มก็ยังทำอะไรไม่ได้มันต้อง20แต้มถึงแลกกล่องเล็กได้นะครับเนี่ยมี100กว่าแต้มเนี่ยได้5-6กล่องแล้ว เนี่ยกลางสีขาวเลยเป๊ะ2ตัว อ่ะลองข้างนอก2ตัวเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนผมซุ่มเสร็จเลยแล้วกันคนดูเนาะจะได้คลิปไม่นานมากเนาะ มัน stop ไม่ได้ว่ะงั้นยาวๆเลยแล้วกันทำไม่เป็นนะครับ มีคนโทรมานะครับคนดูมีคนโทรมานะครับเขาชื่ออาราคอสนะครับโทรมาทำไมไม่รู้นะครับ stream อยู่ครับว่าไงคุณลูกชาย เอ้ยไม่ได้ stream พี่อัดคลิปอยู่ว่าไง ครับ ครับพี่ มันเป็นเบอร์พี่อาร์มอะไรด้วยดิพี่เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันเดี๋ยวผมโทรไปแป๊บนึงผมสุ่มไอ้นี่อยู่ให้คนดูดูอยู่ โอ้โหเหี้ยกดพลาดเลยชดใช้ด้วยพี่อาร์ต โอ้โหสุ่มผีพลาด เดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวจะเอาไปนะคนดู โอ้โหก็จะหมด กดพลาดไปสองอัน อุ้ยสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอยู่นะ ยาวไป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  ไม่แล้วคนดูเว็บค้างอีกแล้วค้างต้องกด F5 นะครับรีใหม่นะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ คนมันหมุนกันเยอะเข้าใจอยู่นะเกมคุณภาพเกมอันดับหนึ่ง ต่อสู้ออนไลน์อันดับหนึ่ง เว็บยังค้างยังล่มอยู่เลยอ๋อ สวยโอ้โหจะแคปปกคลิปตั้งหน่อย เฮ้ย เฮ้ยทองเขียวมาหน่อยดิ งอมนะคนดูอย่างนี้งอมนะครับถ้าไม่มาเลยสวย มันจะได้5 คะแนนนะครับถ้าได้ฟักทองอันเนี้ย ขอแคปก่อน ทำปกคลิปก่อน หากินกับผีชื่อคลิปหากินกับผีนะคนดู อุ้ยกลางเป๊ะเลยเนี่ย ได้หนึ่งแต้มเห็นว่ากลางสีขาวมันไม่เกี่ยวเว้ยคนดูเอาสีชมพูดีกว่าอย่าไปกดสีขาวนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกดชมพูได้อย่างบ่อย เนี่ยขาวไปแกดูนะขาวไม่เคยได้เลยกดเส้นขาวอ่ะดูดิ อ่ะชมพู เนี่ยได้เชื่อดิ โอ้ไม่ได้วะ ไล่จับผีปอบไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นปะ กดสีชมพูอ่ะจะได้ส่วนมาก นึกว่าเล่นออดิชั่นไอ้เหี้ย spoil ป่ะเนี่ย spoil ออดิชั่นนั่นเนี่ย มันมีอยู่แล้วนี่หว่าเซิร์ฟนี้เปิด เนี่ยสีชมพูได้อีกอะ ขอสัก20กล่องได้กล่องใหญ่อ่ะ10กล่องอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงเออ20แล้ว สวย สีขาวไม่เคยได้จริงๆ ตอนแรกผมก็นึกว่าให้กดแต่เส้นสีขาวแม่งนึกว่ายิ่งกดใกล้สีขาวยิ่งได้เยอะ แม่งไม่เกี่ยว ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วคนดูเอ้าโอ้โห เสียฟรีไป3รอบ วู้ งอมว่ะคนดู กดผิดไป3อัน ขอสัก25กล่องก็ได้กล่องใหญ่อะได้ปะวะ25กล่องไป สวย อีก2กล่องขออีก2กล่อง นี่กล่องใหญ่คือข้างล่างนะครับนี่ลูกฮาโลวีนนะเอ้ยลูกฟักทองนะ เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับว่าจะงอมหรือไม่งอมนะครับ เติมไป1,300นะครับรอบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่นับนะเดี๋ยวจะมานับให้ดูตอนนี้นะครับ นับแค่ของรางวัลในตอนถ่ายคลิปนี้เลยอะว่าจะได้เท่าไหร่คำนวณแล้ว1,300หมดแล้วนะครับถ้าใครจะซื้อสิทธิ์เพิ่มต้องไปซื้อในนี้นะครับนี่ถ้าหมดแล้วนี่เห็นปะ นี่1สวิงจะได้13จับได้13รอบนะครับ133บาทจับผีได้13รอบนะครับก็เหมือนรอบละ10บาทนั่นแหละ เมื่อกี้ผม130รอบก็1,300นะครับ ต่อไปเรามานี่กล่องนะครับนี่ กด F5 ก่อนนี่300แต้มเห็นปะเปิดทีละ10กล่องไปเลยมันใช้ทีละ20แต้มนะอันนี้กล่องเล็กนะครับอันนี้กล่องเล็กนะ ก็จะได้ของทั่วไปนะครับ ของภายในกล่องก็จะมีนี่นะครับของใหญ่ อันนี้คือกล่องเล็กนะแต่มีโอกาสได้ของดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือดีสุดนะครับนี่ ข้างบนนี่ เปิดทีละ10เลย เอ้า ค้างอีกแล้วอะไรวะคนดู เว็บไหวปะวะ อ๋อได้อีก5กล่อง ติดไม่พอนี่หว่าลืม กันแตก5ใบนะครับอันนี้กล่องเล็กถือว่าเป็นของแถมไปแล้วกันของเล็กอ่ะเขาวัดกันที่ของใหญ่นะคนดูนะ ได้อีก2กล่อง อันนี้เหมือนของแถมนะครับเหมือนเป็นของแถมนะครับ หมดแล้วกล่องเล็กเราหมดแล้วนะครับนี่คะแนนหมดนี่23กล่องกล่องใหญ่วัดเลย วัดเลยกล่องใหญ่อ่ะอันนี้ได้คืนมา อุ้ยนี่300ชิ้นเดียว300นะอันเนี้ยอันนี้คุ้มนะ ไข่ก็ตีสักใบละ15 บาท20 บาทอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้40-50 บาท ไข่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เอ้ย ของดีมาหน่อยดิลั่นโชว์หน่อยดิลั่นโชว์คลิปหน่อยดิ ตอนไม่อัดคลิปแม่งลั่นมาเอาไปขายบอสอันละ300อะมือทองเมื่อกี้เอาอันนี้ก็เก็บไว้ก็อันละ30กว่าบาท40 บาทเลยนะถ้ามันหุ่นโปเนี่ย เก็บไว้นะครับแนะนำให้เก็บไว้นะครับอันนี้นะ ก็เท่ากับเนี่ยคลิกเนี่ยเราได้150แล้วเนี่ย ถ้าไปละ30อะ เหลืออีก16กล่องเว้ยของดีจะมาปะวะ เอ้า มือ2อันก็ได้คืน600แล้วนะคนดูนะ ไข่ก็ไม่แย่นะเอาไปเปิดเองได้นะครับผมเปิดเองตลอดนะครับ โอ้โหแม่งหน้าแดงมีใครได้ยังวะ มาออกที่กูหน่อยดิไรเดอร์5ใบ เหลืออีก11กล่อง10กล่องสุดท้ายครับ จะท่วมเปล่าน้ำตาท่วมหรือเปล่า ได้มือ2อันเองอะไรวะ ตอนแรกเติมไป300ได้มือมา3อัน เติม300เอาไปขายบอส900ที่นี่เติม1,300ได้คืนมา600ละ แต่ว่าพออัดคลิปแล้วงอมมาคนดู ใบ special ก็ได้ขอใบ special ก็ได้ใบเขียวว่าโอ้โห ค้างบ่อยเหลือเกินเว็บ เหลือ6กล่องกล่องใหญ่เหลือ6กล่อง งอม งอมแน่นอนอย่างนี้งอมแน่นอน เหลืออีก4กล่อง งอม จะโก้โชว์สาวแม่งงอมเองว่ะคนดู เละ ค้างอีกโอ้โหเจริญเลย2กล่องสุดท้ายครับ งอมอย่างนี้งอม งอมนะครับคนดู หมดแล้วครับได้มือมาแค่2อัน600บาทนะครับเดี๋ยวไปคำนวณเงินให้ดูนะครับนิดนึงนะสลับจอก่อน มาคำนวณเงินกันเรามาคำนวณเงินกัน สดๆเลยนะว่าได้คืนเท่าไหร่ พวกไก่พวกนี้ถูกกว่าต้องเปิดเองว่ะ ลูกน้องนะครับคนดู ของรางวัลแล้วมาคำนวณให้ดูก่อน น่าจะงอมนะคนดูล็อตนี้ไม่น่างอมน่าจะถั่วๆนะครับพอได้กรงเล็บมา2อันก็600แล้ว
ทำงานอยู่ไม่รู้ไปซื้อของ
ได้ special แค่5ใบเองไอ้เหี้ยแม่ง ครั้งแรกแม่งจะดีสุดตลอดว่ะครั้งแรกแม่งน่าจะล่อซื้อนะคนดูเนาะ ของกล่องเล็กไม่รับดีกว่าเนี่ยของกล่องเล็บอะ มันคำนวณไม่ได้หรอกพวกผีพวกอะไรอะ เอากล่องเล็กไว้อย่างนี้แล้วกันมาเดี๋ยวคำนวณเลย ยังคำนวณไม่ได้เราต้องไปเปิดอันนี้ก่อนเปิดไข่ก่อน เอาหลุดเฉย โอ้โห เกมคุณภาพ ค้างเฉย เข้าแป๊บเข้าแป๊บ งอมว่ะ ได้คืนเท่าไหร่วะเดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดไข่เสร็จ เข้าแป๊บหนึ่งเกมคุณภาพไอ้สัสหลุดแล้วหลุดอีก ขาดทุนก็ไม่เยอะนะคนดูถ้าขาดทุน ไม่น่าขาดไม่น่าขาด ลองคิดดีๆแล้วอะ ไข่ตีสักใบละ18 บาทแล้วกันเดี๋ยวเราเลยดีกว่าแบบไม่ต้องเปิดให้ดูอ่ะเฮ้ยเปิดดีกว่า เปิดมันได้ของดีกว่า แต่ได้อะไรถ้าคุณไม่ได้ก็งอมไปวัดกันตอนเปิดไข่เซ็ตนี่แหละ วัดกันตอนเปิดไข่เซ็ตนี่แหละ เลย20 ใบนะครับไรเดอร์นะครับ เปิดทีละ10แล้วกันไรเดอร์ แรมา1นะครับ โอ้10 ใบแรมา1ก็ไม่แย่นะ เอารอบนี้แรไม่มาเว้ย ก็แต่ unique เยอะไม่เกลือไม่เกลือ20อันนี้อีก20ไข่ได้ทั้งหมด40 ใบ อันนี้งอม แรไม่มาเลยดับยกอ่ะ ไอ้เหี้ย unique 3อันงอม เปิดไปแล้ว40 ใบ40บวกอีก25 65 ใบนะครับ โอ้กางเกงแรมาแล้ว อันนี้ก็ไม่งอมรอบนี้ก็ไม่ค่อยงอม unique เยอะ25ไปแล้ว65 ใบบวกอีก15เป็น80 ใบนะครับทั้งหมด ไข่80 ใบ ได้หน้าแร unique เยอะ ผมแรด้วย ไม่แย่นะ เดี๋ยวลองคำนวณเลย ได้แรมา1ได้แรมา2แรมา3แรมา4แร4ชิ้น4ชิ้นตีสักชิ้นละ200นะครับต่ำๆเลย200คูณ4เท่ากับ800นะครับ800บวกไอ้มือกรงเล็บต่ำๆเลยอันละ300ก็เป็น 1,400 กำไรแล้วนะแค่นี้เองคนดูเห็นไหม มันแค่แรนะ unique อีกกี่ชิ้นน่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27เฮ้ยนี้ไม่ใช่ 27 28 29 30ตีสัก32ชิ้น ตีสักชิ้นละ30แล้วกัน ตีสักชิ้นละ30แล้วกัน unique ได้ทั้งหมด900บวกกับ800ค่า rare บวกอีก600ไอ้กรงเล็บ2อัน ก็อันนี้ตีสักอันละ40อันละ40ก็100แล้วกันอ่ะ100บวก อันนี้อีกอันละ30ผมยังไม่รีบขายตอนนี้นะ ก็เป็น150อ่ะ150 900บวก800บวก600บวก100บวก150ทั้งหมด2,500นะครับ กำไรอย่างต่ำเลย1,000นะครับ เติมไป1,300นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับกำไรนะฮะ กำไรเป็นพันนะบอกให้ ถ้าเก็บไว้ไม่รีบขายอ่ะ เองอย่าไปรีบนะโอเคครับ ก็ตามนี้นะครับคนดู ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะ ฝาก ZM Next Step V8 ไว้ด้วยนะครับ